เราไปนอกรอบกับการถ่ายโปสเตอร์ละครเวทีสี่แผ่นดิน เดอะ มิวสิคัล กันเลยครับ
ในการถ่ายโปสเตอร์นี้เป็นการรวมตัวกันครั้งแรกของเหล่านักแสดงชุดเดิม อย่างพี่นกสินใจในบทแม่พลอย การณพัฒน์ในบทคุณเปรมวัยหนุ่ม และอาอาณัตพลในบทอ้น ลูกติดของคุณเปรม กับนักแสดงใหม่อย่างไอซ์ศรัณยูที่มารับบทเป็นอั้นลูกชายคนแรกของแม่พลอย อาเมนเดอะสตาร์ 10ที่มารับบทเป็นออสลูกชายคนที่สองของแม่พลอย และจิ๊บเบญจณัฐที่มารับบทเป็นแม่พลอยในวัยสาว บรรยากาศในการถ่ายโปสเตอร์ครั้งนี้เป็นไปด้วยความราบรื่น ซึ่งจะมีก็แต่น้องใหม่ที่ต้องการเวลาปรับตัวนิดหน่อย อย่างน้องอาเมนที่ต้องปรับเรื่องความสูงกันนิดนึง
เนี่ยที่ขอว่า R มาอยู่ข้าง แล้ว R ไม่ขยับละ ถ้าอย่างนี้ละ
ไปนะตอนไปต้อง
เอียงเกินเฉียงเกินใช่ไหม
ตรงนี้นะคะเมนเอิบ1 2ดีค่ะ
ส่วนน้องใหม่อย่างไอซ์ศรัณยูก็ต้องปรับเรื่องความเข้าใจในตัวละครกันหน่อยละค่ะ กับการรับบทอันลูกชายแม่พลอย ที่ไม่ใช่ซูเปอร์แมนอย่างที่ไอซ์เข้าใจแน่ๆค่ะ แต่ด้วยสปิริตของนักแสดงมืออาชีพ ก็ยังคงเดินหน้าทำงานกันอย่างเข้มแข็ง ไม่มีเสียงบ่นสักคำ
พี่มีสลับ
แต่ถึงจะหนักหนาแค่ไหน ร่างกายไม่เอื้อยังไง แต่ใจข้างในขอบอกว่าเต็มร้อยอยู่แล้วค่ะ และถึงแม้ว่าการถ่ายโปสเตอร์จะใช้เวลานานขนาดไหน ก็ไม่ได้ทำให้ความหวานของคู่คุณเปรมและแม่พลอยในวัยหนุ่มสาวลดลงแม้แต่น้อยเลยค่ะ
การขยับหัวเข้ามาใกล้ๆ ไม่ขนาดนั้น
ละคร